สวัสดีครับสำหรับเทวัญสรรหาวันนี้นะครับ ก็มีเรื่องเล่านะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ก็ งวดใหม่นะครับจะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคน นะครับ ก็มาดูกันว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ สำหรับคนใหม่นะครับ เงื่อนไขก็คือ เปิดให้ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้ามาลงทะเบียนนะครับ ข้อที่2ก็จะมีกลุ่มตกหล่นจากมาตรการรัฐที่ผ่านมาก็ ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ เช่นกรณีที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าเข้าร่วมบัตรคนจนนะครับ ก็จะสามารถเข้าร่วมได้อีกกว่า2ล้านคนนะครับ 3ก็คือผู้ที่ได้สิทธิ์เดิมมีจำนวน 13.56 ล้านคน ก็ยังต้องมาลงทะเบียนใหม่เพราะกระทรวงการคลังจะมีการปรับเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์ให้มีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับ ดูเงื่อนไขแล้วก็ต้องดูคุณสมบัตินะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับคุณสมบัตินะครับก็จะต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับข้อ 2 ว่างงานหรือมีรายได้เฉลี่ยในครัวเรือน ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับดูยังไงครับ 100,000 บาทต่อปี นะครับ ก็จะมาดูว่า อย่างกรณีในบ้านนะครับในทะเบียนบ้านมีคนอยู่4คนนะครับ คนที่1มีรายได้ต่อปี 400,000 บาท คนที่2มีรายได้ต่อปี 300,000 บาทคนที่3ไม่มีรายได้ คนที่4มีรายได้ต่อปี 35,000 บาทนะครับ วิธีการคำนวณนะครับก็ให้เอารายได้ทั้งหมด4คนมารวมกันครับก็จะเป็น 735,000 บาท นะครับเอา4หารก็จะได้เท่ากับ 183,750 บาทนะครับดังนั้นถ้าเงื่อนไขคือครัวเรือนไม่เกิน 100,000 บาทเท่ากับว่าครัวเรือนนี้ไม่ผ่านหลักเกณฑ์นะครับ แล้วมาดูอะไรกันต่อครับ นี้ต้องมาดูอีกนะครับว่าไม่มีทรัพย์สินทางการเงินเงินฝากธนาคาร สลากออมสินสลากธกส.พันธบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้ นะครับถ้ามี จะต้องรวมกันไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ รถยนต์ก็จะถูกนำมาพิจารณานะครับบัตรเครดิตก็จะนำมาถูกพิจารณานะครับ ข้อที่4ก็คือรายได้ต่อครัวเรือนจะนำมาพิจารณานะครับ ต้องไปดูรายการอะไรต่ออีกครับ แล้วเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ นะครับ ก็ประมาณต้นปี 2565 นะครับ เปิดลงทะเบียนที่ไหนบ้าง นะครับ ก็1ก็คือสำนักงานคลังจังหวัด76จังหวัดนะครับ2คือสำนักงานเขตกรุงเทพ50เขต 3 สาขาธนาคารออมสิน 4 สาขาธนาคารกรุงไทย 5 สาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำหรับพื้นที่ห่างไกลนะครับ ก็รอพิจารณาตามความเหมาะสมอีกทีนะครับ ทีนี้ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับ ก็ 1 ก็คือบัตรประชาชนนะครับ ตัวจริง จะต้องไม่หมดอายุในวันลงทะเบียนนะครับ 2 สำเนาทะเบียนบ้าน นะครับ กระทรวงการคลังจะนำรายชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านมาเฉลี่ยรายได้ ประกอบการพิจารณา 3 สำเนาสมุดบัญชีธนาคารใดก็ได้นะครับ 4 เอกสารอื่นๆนะครับ อย่างเช่นผู้พิการ นะครับ ท่านอาจจะมอบให้คนอื่น มาลงทะเบียนแทนได้นะครับ ก็เตรียมเอกสารเพิ่มเติมมา หรือกรณีอื่นอาจจะต้องเตรียมเอกสารเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น ใบรับรองแพทย์สำเนาทะเบียนสมรสอะไรนั่นนะครับ ครับก็ จะเห็นว่าจะเปิดลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็ประมาณ ต้น มกราคม65นะครับ เดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าจะมาเล่าให้ท่านฟังอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเทวัญ สรรหาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ